ครับพี่น้องครับ อ่าตามที่สัญญากันไว้ อ่าคลิปที่แล้ว นะครับที่ผม มาจุดเตา เตาที่เฮ็ดไม้จาก วงบ่อซีเมนต์ ก็เนื่องจากเตานี่นะครับเป็นเตาแรกที่ผมเพิ่งเฮ็ดครั้งแรกแล้วก็ ทดลองเอา ทดลองเผาครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวมากุย เบิ่งพี่น้อง มันสิได้ยักถง แล้วผมสิ อธิบายนะครับ ข้อดีข้อเสีย ผู้ที่สิอยากเฮ็ดสิเฮ็ดจังใด เริ่มต้นแบบใดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังพี่น้อง เดี๋ยวไปกวยทานก่อน เรียบร้อยพี่น้อง ต้องหันผมว่าสิเอา เอาเหล็กงอๆ เห็ดเป็นเห็ดเหล็กงอๆเป็นหูหิว หิวขึ้นมายังไง บัดนี้น้ำหนัก น้ำหนักความ balance นั้นบ่ได้ พอผมดึงขึ้นมาพลิก คว่ำ เนี่ยลงไปในหันเบิดแล้ว เดือดร้อนวิธีสิเอาแล้วพี่น้องเอ้ยบัด สิไปเอา บักจกหน่อย มาเคี่ยวมาทางปาก เอาถ่านออกก่อนพี่น้อง ขออนุญาตเอาถ่านออกก่อน ยังได้เอาถ่านออกแล้วผมก็สิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องว่า ข้างในเนี่ยที่ผมผมขุด ขุดข้างในเนี่ยผมเฮ็ดแบบใด ถุงหนึ่งพอดี กระทามันบ่ผุ ถ้าบ่ผุถ้าคนปิดทันก็นี่อย่างน้อยก็สิได้อยู่ ยก ถุงกว่าๆอยู่พี่น้องถุงเคืองอยู่ เอา มาสรุปข้อดีข้อเสีย นะครับสำหรับผู้ที่ คิดว่าอยากสิเฮ็ดนะครับเนาะ หนึ่งหนึ่งเลยหนึ่งเลยผมอยากแนะนำนะครับ ผู้ที่จะทำ ฝา ฝาเนี่ยผมซื้อมาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทบ่ต้องซื้อ ถ้าพี่น้องบ่ทันมีงบประมาณซื้อเหล็กเด้อพี่น้องเด้อ ให้เอาสังกะสี สังกะสีเฮานี่ มาตัด ตัดเป็นวงกลม พี่น้องตัดเป็นวงกลม นี่พอสังกะสีแผ่นหนึ่งของผมมัน มันบ่เต็มผมก็เลยตัดมาอีก ตัดมาอีกแผ่นหนึ่งเป็นวงกลมซ้อนกันจังซี่พี่น้อง มันสิได้เป็นวงกลมพอดี นี่ นี่พี่น้อง ตะแกรง ตะแกรงนี่ผมใส่เหล็กสามหุ่นนะครับเด้อ ใส่เหล็กสามหุ่น เป็นลักษณะแบบนี้เลย แข็งแรงดีว่าต้องไปใส่น้อยหรอกใส่แม่นสามหุ่นรถ นะครับ เราสำหรับวงบอ ผู้ที่สิไปซื้อหาเลือกเอาวงดีๆอย่าให้มีห้อยห้อยแตกห้อยห่าวของสีเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ เป็นมาตรนำลานนี่ บัดนี้เวลาเขามาใส่มันก็แตกไว้ เนี่ยจุดจุดใดที่มัน บ่แตกบ่ห่าวมันก็ดีๆอยู่พี่น้องดีๆเกลี้ยงๆอยู่ นะครับ นั่นแหละครับ ขอสังเกต เรื่องของบ่อนี่สำหรับ ฝาสังกะสี ตัวขอบนอกนี่ เอาดีๆอยู่ แข็งแรง ทนทานบ่ไปหยังแต่ว่าหัง ขับท้องเวลาเขาเก็บ สำหรับ เท่านี้ ตักเอาไป ถ้าใส่หม่องปลูกผักปลูกมีหรือไปใส่ให้อ้อยให้มัน ทำความสะอาดไปพร้อมเลย ถ้า ถ้าปิดเตาไว้ก็นี่เตาเนี่ยแทบสิบ่มีนะครับ เตาเนี่ยสิมีตั้งแต่ อ่า ฟืนที่เขาจุดเตา ฟืนอ้อยอ่ะฟืนรออ่ะที่เขาจุดเตา เตาก็สิมีแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละ อันนี้ผมปิดซาทางไม้มันไม้มันหน่อยผูแล้วคนปิดซามันก็เลย มันเลยมุน เอาครับสำหรับรายละเอียดการเฮ็ด อ่าก้นบ่อ ก้นบ่อผมผมขุดก้นบ่อลึกลงไป เอาประมาณยี่สิบเซนพี่น้องประมาณยี่สิบเซน จงบาไว้ที่เห็นพี่น้องเห็นอยู่เป็นขอบขอบเหลืองๆล่ะผมถึงจงบามันไว้ประมาณจัก นี่พี่น้อง ผมเอาแนวสี นี่นี่ ผมจงบาตัวนี้ไว้ประมาณ สองนิ้ว จงไว้รอบ จงไว้เห็นยังพี่น้องจงไว้ทาข้างตะแกรงเหล็ก นะครับแล้วก็ปากท่อนั่น ความกว้างน่าสิสิบเซนความสูงก็ ซ้ำกันเลยพี่น้อง ความสูงขึ้นมายี่สิบเซน ขุด ขุดเลื้อยออกไปท่อบ่อประมาณจาก เกือบสามสิบเซนเพื่อละ แล้วก็ใส่ท่อขึ้นมานี่ ใส่ท่อขึ้นมานี่ เห็ดเป็นเฉียงๆออกไปจักหน่อย สำหรับปากท่อทางเขานี่ มันน่าสิกว้างอยู่ประมาณจัก เอ่อยี่สิบ น่าจะได้ยี่สิบกว่านิดๆนี่แหละ สูงกับประมาณสักยี่สิบนะครับ แต่ว่า ตามที่ใส่งานจริงแล้ว ผมสิขยายออกอีก นี่นี่ความกว้างของของอิฐนะครับนี่อิฐนะ อิฐบล็อกนะ มันสีมันสียาวมันสียาวอยู่สามสิบเซน ไปสี่สิบเซนสี่สิบเซนบล็อก นี่ ไปหอดพุ่น ผมสิกระเทาะให้มันทะลุออกไปเลย นะครับให้มันกว้าง กว้างเกือบสี่สิบจงไว้ยักประมาณยักนี่ ซ้ำนี่พอนิ้วมือหนึ่งนี่ เอาไว้ถ้าเอาอิฐมาเอาอิฐมาพิง ให้มันทะลุยาวกว้างๆเลย เวลาเราจุดไฟเวลาเราเก็บถ่านก็สิได้สะดวก ความสูงจากตรงนี้ลงไปหาพื้นนี่ที่ผมก้นจากนี้ลงไปนี่ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเซน เอาสรุป ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ถ่านแบบเตาถ่านแบบนี้เหมาะสำหรับผู้ใดวะติ ก็เหมาะสำหรับที่เฮาสิเฮ็ดใส่เองในครัวเรือนนะพี่น้อง เฮ็ดขายได้บ่ได้ <laughs> เจ้าอยากขายเจ้าก็ได้ ได้เท่าละ ประมาณถุงกว่าๆสองถุงเจ้าอยากขายก็ได้อยู่มันหัง สำหรับผมอะ ผมบ่ใครได้บ่ได้ใครได้ขายดอกเพราะว่าอยู่เฮียนใส่แต่ถ่านอย่างเดียว บ่ใครได้บ่ใครใส่ฟืนบ่แทบบ่ใส่ฟืนเลยใส่แต่ถ่าน นะครับถ้าเจ้าจะขายเจ้าก็เฮ็ดจักสี่ห้าบ่อก็ได้บ่อละสองถุงสองถุง นะครับสำหรับไม้ที่สิเผานะครับแนะนำว่าไม้สดๆเลยนะอย่าเกิดมามาเผา ให้มันหมาดๆเกือบแห้งเลยนะครับให้มันเกือบแห้ง หรือว่าให้แห้งทางดี นะครับสิเผาก็ตัดปัดไม้ถิ่มไว้ซะก่อน ใส่บ่อนี่แล้วรอให้บ่อนั้นให้ไม้นั้นมันหมาดก็ยังค่อยเปลี่ยนสลับกันไปอย่าเอาไม้สดๆไปใส่พี่น้อง บ่แนะนำ บ่ได้สงสัยหยังก็ คอมเมนต์ถามมาได้นะครับเด้อ หรือว่าผู้ที่เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดมาก่อน มืออาชีพแล้วก็ ก็มีหยังสิสิแนะนำก็ แนะนำเข้ามาได้นะครับเนาะยินดีรับฟังนะครับเนาะ นี่มือใหม่หัดเฮ็ด ครับคลิปนี้ก็คงสิลาพี่น้องไปซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับ